พังอีกแล้วเวลาแห่งการทำเงินอุปกรณ์ของเราอาจไม่เป็นใจนะจ๊ะ เหมือนเปิดร้านขายข้าวแกงอย่างเงี้ยกำลังตักแกงทัพพีหักโอ้ตายยางรัดถุงแกงหมด ต้องวิ่งหา หรือต้องเตรียมซื้อมาสำรองไว้ ร้านทำผมก็เหมือนกันถ้าอยู่คนเดียวก็ต้องสำรองอุปกรณ์บางอย่างไว้บ้างเหมือนกัน แล้วอีฉันก็ชอบไปเป็นปัญหากับฝักบัวสระผมอยู่เป็นประจำ อันเดิมก็ดีดีก็ทำร่วงมือตกแตกที่ใช้อยู่ไปคว้ามาจากฝักบัวอาบน้ำ <laughs> ฉุกเฉินฉุกเฉินละอองละเอียดเกินไปเหมาะกับล้างหน้ามากกว่า เดี๋ยวจะเอากลับไปคืนแม่อันนี้สั่งมาใหม่นะจ๊ะ เป็นแบบใช้แต่ดั้งแต่เดิม เหมาะกับร้านทำผมเราสุดๆเลย หัวเล็กกลมถอดใส่เองได้ง่าย ๆ แต่ไม่จ้ะ ไม่ทำวันนี้วันหยุดผู้ชายอยากแสดงฝีมือบ้างนะจ๊ะผัวเมียร่วมใจแม้ขี้ไก่ก็เป็นทอง <laughs> หยอกหยอกสาวๆ สมองสั่งการว่าจงแสดงออกถึงทัศนคติที่ดีสู่หมู่มวลทั่วโลก โดยเฉพาะคนข้างเคียง เขาจะได้รู้สึกว่าพึงพอใจเล็กๆ ที่เราให้คุณค่ากับสิ่งที่เขาทำให้อะนะ เห็นไหมใช้เวลาไม่นานประกอบร่างเสร็จแล้วจ้ะนานหันก็ช่างใจดีมีการ test ให้เราก่อนด้วยนะอันละอันละ กดปุ่มขวาหัวเดี่ยวไว้ล้างขมับกรอบหน้านะจ๊ะ หน้าลูกค้าจะได้ไม่เปียกเนาะ กดปุ่มซ้ายละอองขนาดใหญ่ไว้ล้างทั่วไปแรงดันใหญ่สุดๆบิ๊กเบิ้มได้ที่ตะกร้าปักหมุดให้แล้วในคลิปนะจ๊ะ
ตามได้
เชื่อเถอะลูกค้าประทับใจแน่นอน